ศาลาครับ
ชื่อเดิมคือ
กสิกรนายกเอตาศาลาครับ
ชื่อเดิมก่อนหน้านั้นอีกอะ
มดคันไฟนายกเอตาศาลา
โอ้โห
สรุปมีกี่ชื่อกันแน่
เปลี่ยนมากี่ชื่อแล้วเนี่ย
สามครับ
สามเนาะ
มีแค่สามนะไม่มีไม่มีไม่มีมากกว่านี้แล้วนะ
อ่า ก็มาเป็นฉลามดำน่าจะเป็นชื่อที่ถูกโฉลกกับมวยรอบปูนเสือ
เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า
ครับ
มดคันไฟเนี่ยกี่ไฟท์ที่ใช้ชื่อเนี้ย
โอ้ นับได้เหรอ
เอาเป็นร้อยเอาร้อยเท่าไหร่
น่าจะมีร้อยมั้งเนี่ย ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
หลาย
ร้อยเท่าไหร่ได้ร้อยเท่าไหร่ได้ร้อยห้าสิบ
ไม่ถึงครับในช่วงหลังไม่ค่อยได้ชกครับ ที่อยู่ใต้อะ
ร้อยเดียว ร้อยเดียวได้ไหมร้อยกว่าร้อยกว่าต้นต้น
ได้
เออส่วนมากนะมวยเขาไม่ค่อยนับแต่ว่าประมาณเอา
อ่าแล้ว แล้วเป็น แล้วเป็นกสิกร
ประมาณเอา
กสิกรก็หลายไฟต์อยู่
ยี่สิบ
ใช่
ได้ แล้วก็มาเป็นฉลามฉลามดำนี่ไฟต์เดียว
อืม
ไฟต์ล่าสุด
จัด
ไฟต์ที่กับ
ไม่ ไฟต์ล่าสุดก็ยังกสิกรครับ
เอาพี่ตู่บอกไฟต์ล่าสุดเปลี่ยนแล้ว
อ่าอ่าไม่เป็นไร ก็เอาประเดิมมวยรอบเลยแล้วกันนะครับ
ยัง
เป็นชื่อฉลามดำซ้อมมากี่วันแล้วครับ กี่เดือนแล้วครับ
ซ้อมมาหลายเดือนเลยครับแต่ว่ามาเร่งสามอาทิตย์ครับ
หลายเดือน อืมก็อยู่ค่ายตลอดก่อนหน้านั้นก็ประมาณสองสามเดือน
ครับผม
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เออวันนี้วันอังคารต่อยวันอาทิตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเกิดวันอาทิตย์เนี่ยสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถูกปะ
ครับ
ใครเป็นผู้ฟังผู้ซ้อมให้บ้างครับ
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายครับ
โอ้เยอะมาก
ครับ
ไล่ได้ไหมมีใครบ้างที่ที่แข็งแข็งที่แข็งแข็ง
พรเสน่ห์เพชรวิชัยแล้วหลายคนครับ
ตัวบันเริ่มเลย
ครับ
เออเออเออคู่ชกของเราเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติเคยเห็นเขาไหมครับ
ดูอยู่ครับ ดูในยู
เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือ
ครับผม
เราก็ฝีมือชอบชกกับมวยฝีมือด้วยกันไหม
ชอบอยู่ครับ
ชอบใช่ไหมเขาเขาแบบแต่เขาจะใหญ่กว่าเรา
สูงกว่านิดๆครับ
จะเป็นอุปสรรคไหม
น่าจะไม่
เพราะว่าเราก็เตี้ยกว่าเขาทุกไฟต์อยู่แล้ว
สึกไฟอยู่แล้ว
ชินแล้ว
ครับ
ชินแล้วใช่ไหมเออแต่อาศัยฝีมือเหลี่ยมมวยไปสู้
ครับผม ครับ
ใช่ไหมน้ำหนักตัวเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เกินกี่โปกี่ปอนด์กิโล
เกินสามกิโลสี่กิโลได้ครับ
วันอาทิตย์นี้ก็ค่อยๆลด
ครับ
เริ่มทำน้ำหนักวันไหนครับ
วันพฤหัสครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกอ่าลดประมาณสามสี่โล
สูงร้อยหกสิบสี่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ อายุสิบเจ็ดปีนะ
อืม อืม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 ก็สายนี้เรามีเพชรสังวานสสมานการเมนต์สุดยอดเอราวันแล้วก็เสือเอ่อเสือคิม
ครับ ครับผม
คิดว่าใครแข็งที่สุด
ก็ยังไม่เคยต่อยสักคนก็ยังไม่รู้ครับ
ก็เลยไม่รู้เอ่อแต่ถ้าเท่าที่ดูฟอร์มมาเนี่ยคิดว่าใครดีสุดเคยเห็นฟอร์มผู้ชกทั้งสามคนไหม
ก็น่าจะเพชรสังวาลนะครับ
น่าจะเป็นสังเพชรสังวานเนาะแต่เพชรแต่สุดยอดก็ยังไม่เคยเห็น
ครับ
สุดยอดยาวเนอะ
อืมยาวยาว
ยาวครับยาว
เออเออ
เออ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันในรอบต่อต่อไป
ครับผม
อ่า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 หวังถึงแชมป์ใช่ไหมครับ
ก็ไปทีละไฟต์ครับแต่ลึกๆลึกๆก็หวังอยู่
ไปทีละไฟ จะได้ไม่กดดัน
ครับผม
เป็นไฟไฟไปตามสโลแกนของค่าย
ครับ
อ่าอ่าเพื่อนของเราฉลามเสือได้แชมป์ไปแล้ว
ครับ
รุ่นพี่ของเราฉลามขาวได้อันดับสาม
ครับ
กดดันไหมอ่ะกดดันไหม
ก็ นิดๆครับ
นิดนึง อ่าความหวังหมู่บ้าน
ครับผม
<laughs> ความหวังความหวังจังหวัด
นายกเอแล้วก็พี่ตู่พี่ชัยนี่พูดอะไรกับเราบ้าง เรื่องของน้ำเลี้ยงนะเงินอาจงอาชีพพูดไหม
ก็แค่ชกชกให้เต็มที่ก็มีอยู่แล้ว
อ่า
มีอยู่แล้ว อืมไม่ต้องห่วงมีอยู่แล้ว
ครับผม
ขอให้เต็มที่คว้าชัยชนะลงมา
ครับ ครับ
รับแน่นอน อ่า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 เมื่อกี้เห็นพี่ธนูชัยมาธนูชัยกอบางกรวยมา train ให้ train
ครับ
แกสอนอะไรบ้างอะ
อะไรให้เราบ้าง
เทรนก็
หลักเหลี่ยม
ครับ หลายอย่างครับ
หลายอย่าง
ครับ
แต่ว่าเขาคงไม่ถามว่าวันอาทิตย์นี้จะต่อยยังไง เพราะว่าลูกพี่บอกอุบไว้
ครับ
ลูกพี่บอกไปดูบนเวทีทีเดียว แต่มีทีเด็ดไปโชว์แน่นอน
ครับผม มีครับ
ใช่ไหมครับกองเชียร์
คู่ชกอะไรน่ากลัวบ้างนะวงในเหรอ มีในไหมมีใน
มีหมัดมีศอกมั้งครับ
เนาะ เออมีมีเขาเขาเขาขวาเนาะแต่ว่ามีซ้ายหน้าเหมือนกัน
ก็น่า ครับ ครับ
เออ ก็ดูว่าก็ก็พอพอพอจะแก้เกมไปได้อยู่
อืม
ใช่ไหมครับ
แก้ได้ครับ
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจ 100%ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ร่างกายก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ร้อยวันอาทิตย์นี้พร้อมออกศึก
ครับผม
อันนี้หยุดไปกี่เดือนเนี่ย
นะ ไฟต์สุดท้ายที่ต่อยเมื่อไหร่
ไฟต์สุดท้ายช่องเจ็ดที่เดือนไหนได้น้องจำได้ไหม
ก็
ชนะกำนาจเดชปะ
วันที่ 25 25 มั้งครับ จำไม่ได้ว่าเดือนอะไร
มีนา
น่า
มีนาหรือเมษาเนี่ยแหละ
ครับ
เออ
ประมาณห้า
แล้วก่อนหน้านั้นชกกับใครไว้
ชกกับเพชรนำชัยครับ เพชรนำชัยครับ
ชนะเพชรดำชัยที่ลุมพินีเพชรดำชัยออสตึกแดง
ครับ ครับ
เอ่อฟอร์มดีเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนเพชรดำชัย
แพ้สุดหล่อมั้งครับ จำไม่
แพ้สุดหล่อ
ที่ที่ที่ช่องเจ็ดป่ะแพ้แบบเราน่าชนะป่ะ
ใช่ครับ
อ่
ไฟต์นั้นป่ะ
ครับ
าสามไฟต์หลังชนะสองแพ้หนึ่ง
ครับ
ก็โอเค
ครับผม
ก็ก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่
ครับ
นะครับ
น้ำหนักขึ้นมาไหมเนี่ย
น้ำหนักก็ได้ปล่อย
ขึ้นมาขึ้นมาตอนหยุดโควิดไปน้ำหนักขึ้นมาโตขึ้นไหม
ๆ โตขึ้นครับ ขึ้นมากิโลกว่า 2 กิโล
แสดงว่าร้อยสิบสี่นี่เต็มมากแน่นมาก
เต็มเต็มครับ
เออ
อืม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 ก็ร้อยสี่ดีกว่าร้อยสิบสองเนาะ
ครับ
อ่าก็ก็อ่ะสุดท้ายฝากแฟนคลับ ขอกำลังใจแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนคลับทุกคนติดตามด้วยนะครับ วันอาทิตย์นี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อืม โอเค ขอบคุณมากครับน้องชาย